ช็อตนี้ หลำแล้วตามสตรีมขัดไหม สไลด์ตาม แล้วกูมีระเบิดไงไอ้น้องเซนติโน่เอาแล้ววะ มาดีเปิดโปรใส่ไปเลย เดี๋ยวนะไอ้เฮียไอ้เฮียไอ้เฮียแล้วไอ้สัตว์ ออกไปเลยปะล่ะไอ้สัตว์ไอ้งั้นไม่โดนกูต้องถอยแล้ว no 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 กด skill หนึ่งโอ้โห skill หนึ่งหมดก่อนไอ้สัตว์ เฮ้ยว่าเฮ้ยกูโดนป๊อปตีตาย ก็กราบสวัสดีพบกับรายการเปิดโปร Channel อีกครั้งนึงนะคลิปนี้อยู่กับผมฮะเปิดโปรคลิปนี้เราไม่มีเพื่อนเล่นนะเรามาเล่นคนเดียวในโหมด COV และที่น่าสนใจของคลิปนี้ก็คือ offlane อ่ะเราชนเลนกับฟอเรนติโน่นะซึ่งฟอเรนฝั่งเขาก็แบบเอาเรื่องอยู่นะก็คือแบบเป็นคู่ปรับตลอดกาลอะไรแบบเนี้ยของอเลนไอ้เหี้ยคืออเลนยังไม่ชอบอ่ะอเลนแบบกูไม่ชอบอ่ะคือผมเล่นใหม่ๆก็คือผมไม่ชอบนะเว้ยแต่พอได้เล่นไปสักพักหนึ่งก็แบบ ได้โดนมันฆ่าบ่อยเนี่ยก็เริ่มจับทางได้ก็คือแบบเราอาจจะต้องเอาระเบิดมาออกถุงมือแม่งสักข้างสองข้างก่อนที่แรกรองเท้าอย่าเพิ่งออกก็คือ รีบเบิร์ดแม่งให้ตายซะมันจะได้รับไม่ทันนะอะไรประมาณนี้โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงไปดูในเกมไปเลยดีกว่าโอเค let's go now โห เลนกลางโดนตีมี่ตดใส่รัวๆนะน่าจะขมคอ โอเคฮะมาดู offlane เราดีกว่านะ ใครเคลียร์ creep 2ตัวก่อนจะเวล2ก่อนนะ เฮ้ยฟอร์เรนเอ้ย2ก่อนเว้ยก็มาดีก็มาดี ยังไงฮะ อยากได้มังกรเล็กอยู่นะ แต่ว่าค่อนข้างจะอันตรายอะไม่ดีไม่ดีไม่ดีโอเค ยังก่อนดีกว่านะ ดูเชิงกันหน่อยดีกว่านะ ช็อตนี้ หลำแล้วตามสตรีมขัดไหม สไลด์ตาม แล้วกูมีระเบิดไงไอ้น้อง ช็อตเมื่อกี้ถ้าเราไม่มีระเบิดนะบอกเลยฟอร์เรนมันจะดอกใส่เราได้อีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะตายนะจากประสบการณ์ที่เคยโดนมานะ โอเคฮะ ได้เปรียบแล้วไปหาทำเลนอื่นดีกว่านะ trade กง trade กลางเราน่าจะเวล4ก่อนนะ โอ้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  no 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 4แล้วฮะ โอ้โหเปิดโปรไม่ทันไอ้น้อง โอเคมาเอามังกรดีกว่านะเมื่อกี้ความได้เปรียบที่เรา สั่งสมมากับ offlane น่าจะหมดแล้วนะ ได้มังกรแล้ว ขอเคลียร์กลางก่อนนะจะกลับเลน เฮ้ยฟอเรนติโน กูเปิดโปรเลยละกัน เฮ้ยโอ้โห skill หนึ่งงั้นไม่โดน โอเคครับฟอเรน ulti นะ มาดิ stack กูครบได้ทั้งวันแหละ เฮียกูระเบิดแม่งเลยละกันเฮียเอาเกิดมา Starburst Stream หลบได้ แต่ว่ากูมีสไลด์ เรียบร้อยฮะฟอเรนติโน่ไงอะ stack ครบนะ stack ครบนะ Starburst Stream เจ็บนะ <laughs> เจ็บนะ ก็มาดูช็อตเมื่อกี้หน่อยดีกว่ามีน้องๆ เคยคอมเมนต์ที่ช่องผมมาว่าพี่ทำไมผมเล่นอเลนแล้วตีไม่ดูดเลือดเหมือนคนอื่นหรือเหมือนพี่เลยอะไรประมาณนี้ ก็ง่ายๆฮะ passive ของอเลนเอาเป็นว่าง่ายๆดีกว่าให้น้องๆดูที่ใต้หลอดเลือดเราอ่ะจะมีช่องเล็กๆเวลาตีฮีโร่มันจะมีเกจสีแดงๆขึ้นนะ ถ้าเกจสีแดงๆเต็มเนี่ย เราตีครั้งต่อไปอ่ะก็คือ passive ของอเลนเริ่มทำงานแล้วเราจะตีดูดเลือดแล้ว อะไรประมาณนี้นะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเอาง่ายๆแค่นี้เลย เอาล่ะกลับเข้าสู่ในเกมเราดีกว่านะขอกลับบ้านรีเลือดแป๊บหนึ่งนะ โอเคฮะกลับสู่ offlane ของเรานะฟอเรนติโนเอาแล้ววะ มาดีเปิดโปรใส่ไปเลย เดี๋ยวนะไอ้เฮียไอ้เฮียไอ้เฮียแล้วไอ้สัตว์แม่งลำโหด เฮ้ยตัวนี้มันไม่ใช่ขี้ๆนะบอกไว้เลยนะไปฮะหนีฟาร์มฮะไม่มี ulti แต่ช็อตเนี้ยคือฟอเรนอ่อนแอนะฟอเรนไม่มี ulti บอกเลยผมก็ไม่มี ulti เหมือนกันนะฮะ ไหนขอดูหน่อยสิน้อง โอ้โหแต่อันตรายนะเมื่อกี้ เห็นมันม่วงด้วยคือมันม่วงมันตีแรงนะอย่าไป ไม่สมควรบวกกับแบบฝั่งตรงข้ามมีมันม่วงอยู่ใกล้ๆไปดีกว่าเอ้ยหวัดดีฟอเรนน้องเรามี ulti แล้วนะช็อตนี้ ออกไปเลยปะล่ะเอ้ยงั้นไปโดนกูต้องถอยเร็ว no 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 เฮ้ย ไอ้เหี้ยตายแล้วเมื่อกี้โดนลูกคมไปนะ ผมว่าเราต้องหนีฟาร์มแล้วอ่ะไม่ไหวอ่ะบางคนก็บอกว่าถ้าอาเรน late อาเรนจะโหดกว่านะอาจจะโหดกว่าเพราะว่าออก damage ล้วนก็ได้นะเพราะเห็นว่าฟอร์เรนเขาจะแบบชอบไปออกแทงนะก็เลยแบบ อาจจะเสียช่องสล็อตไปอย่างเงี้ยอาจจะไปออกกันเวทบ้างอะไรบ้างอ่ะกันตัวอื่นนะเขาอาจจะไม่ได้โฟกัสที่ตัวเราสักเท่าไหร่ oh no
もっと大事なものがある。
เฮียเราต้องเต็มแล้วล่ะ เฮ้ยมาฟ้าไปเร็วไอ้
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
ชิบหายแล้วไอ้สัตว์มัน ulti ใส่กู แย่แล้วโอ้กูแตก เอ้ยสู้เขาน้องกระต่าย โอ้โหไอ้เฮียเหยิน เรียบร้อย ซิล มึงไม่ได้มึงตาย โอ้โหไอ้เฮียซิลไม่มี ulti ซิลตายเองนะเมื่อกี้ โอเคครับหลังจากที่โดนฟอร์เรนข้างไปนะช่วงนี้มันน่าจะเป็น boss map แล้วล่ะเราคงทำอะไรไม่ได้นะนอกจากหนีฟาร์มนะฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์ม โอเคฮะเหมือนซิลเราจะโดนนะที่ Dark Slayer ไปฮะไปช่วยหน่อย โอ้โหเปิดโปรอย่างนี้ไอสัตว์ได้ปะได้ปะไม่ได้นะ โอเคอย่างน้อยก็ได้ Dark นี่นะฮะการบ้านฟาร์มไปฮะช่วงนี้ ฟาร์มต่อเนื่อง
たかが数字が増えるだけで無知は差がつく。
เฮ้ยเราเจอฟอร์เรนอยู่ข้างบนนะ เฮ้ยเหมือนเขาจะเห็นผมแล้วนะ
それがレベル制MMO の理不尽さなんだ。
โอ้ยเหี้ยไม่หนีด้วยยืน act เลยยืน act เลยเราต้องเรียกกำลังเสริมนะ mage กับ sup กำลังเดินขึ้นมา เช็ดเก็บอันสุด
このゲームは遊びじゃない。
บอลแบบละมึงอะฮะ โอ้โหโอ้โหมันมีเพื่อนว่ะไอ้น้องดึงไม่ได้แก๊กดึงไม่ได้เมื่อกี้ฟอร์เรน ulti โอ้โหไม่ไหวอะฮะหนีฟาร์มดีกว่า เวล11กับเวล12นะ แต่ <coughs> ว่าซิลอยู่ใกล้ๆแล้วนะไปเลยฮะเปิดโปร มาดิเฮ้ยมัน ulti หนีวะไอ้เหี้ยมันเห็นซิลได้ไงวะ โอเคฮะไม่เป็นไรฮะ เหมือนว่าเลนล่างเราจะโดนดันนะ
たかが数字が増えるだけでモチが下がる。
กันทันไหมเนี่ยคงไม่ทันแล้วล่ะ ได้ดาบสายฟ้ามาแล้ว
レベル制 MMO の理不尽さなんだ。
ขอเคลียร์ล่างแป๊บ เฮ้ย โอเคลาก่อนน้อง ตุ้มโอ้โห บางทีผมอาจจะต้องแบบไปโฟกัสตัวอื่นนอกจากฟอร์เรน <laughs> อาจจะไปฆ่า mage หรือว่าฆ่า carry อะไรประมาณนี้ดีกว่านะ ไอเฮียตัวไหนมันยากก็อย่าไปฝืนมันดีกว่าเขาไม่ชอบเราก็อย่าไปชอบเขาดีกว่านะ แย่ละตอนนี้เลนกูโดนแล้ว เลนบนเลนกลางนะ
このゲームは遊びじゃないの。
ทีมเราตาย3ตัว ยังไงดีแก๊กสร้างปาฏิหาริย์หน่อยได้ปะ เฮียกลางแตกวันนี้โอ้โห
誰かを見殺しにする。
เฮ้ยสวยเพื่อนกูเอง มาฮะไม่ไปเอาแวนดีกว่าสวย โอเคฮะเราเสียบาแหลกกลางไปนะ เกมนี้อาจจะเหนื่อยๆนะไม่เหมือนแบบเกมอื่นที่แบบวือหวาวือหวานะอาจจะแบบ โซนๆไม่ค่อยมีอะไรทำนะเฮ้ย mage อยู่ล่างนะไปฆ่า mage ก่อน
この世界での強さは
เฮียเราเปลี่ยนเป้าหมายแล้วนะกูช่างแม่งแล้วฟอร์เรนไอสัตว์เอามึงนี่แหละ
単なる幻想に過ぎない。そんなものより
ง่ายดี
もっと
ลาก่อนนะสตาร์เบอร์สตรีม
スターバースト。
ฉันจะไปเลนกลาง ฟาร์มดีกว่านะ เฮ้ยได้โอ้ของ คีเรา4ชิ้นแล้วนะ อาจจะไวกับฟอร์เรนแล้วก็ได้นะเดี๋ยวต้องรอดู ด้านล่างไปก่อน
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制 MMO の理不尽さなんだ。
ไอ้ฟอร์เรนโผล่ล่างเก็บ stack ที่นุกก่อนฮะแล้วไป ulti ใส่ฟอร์เรน กด skill หนึ่งโอ้โห skill หนึ่งหมดก่อนไอ้สัตว์ เฮ้ย เฮ้ยกูโดนป๊อปตีตาย โอ้ยังรอด ของงัดที โอ้โหโอ้โหไปโดน skill 2ที่ฟอร์เรนกำลังจะจิ้มใส่รถถังพอดีนะ <coughs> เอาละครับลบภาพเดิมๆออกไปนะทีนี้จะเป็นของจริงแล้วนะ ไปฮะ เปิดโปร มึงก่อนเลยไอสัตว์ช่างไม่หัวฟอร์เรนแล้ว โอเคแวนตาย โอ้โหพ่อฟอร์เรนลำนี้ก็ถอยเถอะไอ้เหี้ยเหลือเมดกับแก๊กนะมันจะไปสู้อะไรได้วะ โอเคฮะตีมี่เข้าบ้าฟ้า เอาปลาล่าไอ้สัส ulti เรา4วินะ ตีมี่น่าจะแบลคลิปบนนะ กดเปิดโปรรัวๆนั่นไง เปิดโปร ลาก่อนน้องนี่ระเบิดแม่งเลย เฮ้ยทำไมระเบิดกู cooldown 60 วิวะ เฮ้ยต้องถอยฮะเราไม่มี ulti นะ
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。
มาฮะชิ้นต่อไปเราต้องขายรองเท้าทิ้งแล้วทิ้งมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเปิดโปร เฮ้ยโอ้ยไปไม่ได้นะเพื่อนมันมาใจเย็นฮะรอก่อน ตามมาเป้าโอ้ไม่ตามมานะ อุตส่าห์ดักรอ เอาละเหมือนเลนกลางกูเออสวยเพื่อน เราค่อยๆกระดืบกระดืบมานะมีใครอยู่หรือเปล่าพวกนี้ไม่มี มีใครหรือเปล่า ไปฮะ ดันคลิปเข้าป้อมไปก่อน เอ้ย
このゲームは遊びじゃないんだ。
เปิดโป แย่ละแย่ละขอทีนึงสวยเอ้ยโอ้โห ไม่เป็นไรฮะ เมื่อกี้เราก็ฆ่าได้นะเรางัดขึ้นตีทีนึงแล้วก็กดระเบิด ขอกลับไปรีเลือดรีเลือดมาแล้วนะ เอาละเลนกลางเหมือนจะมีประเด็นอ่ะฮะเพื่อนเปิดแล้ว
誰かを見殺しにする
กูเองไอ้น้อง เปิดโป โอ้จะตายหมดแล้ว เก็บสร้างให้หมด ต่อไป สวยเดี๋ยวฟอร์เรน ก็มาดีเพื่อนก็มาดี ขอบุกบ้างนะเฮ้ยใครโดน มารับแล้วโอ้ สลิมเสียเกิด เอาละฮะผมว่าเราเป็นโอกาสดีที่เราจะปิดเกมนะ4-2 โอเคสวย มีเปิดโปรเลยนะ ไปฮะเลงเมดเปิดโปรแม่งเลยชักแม่งฟอร์เรนแล้ว <laughs> โอ้โห ก็จบไปแล้วฮะสำหรับเปิดโปร Channel นะเป็นไงฮะฟอร์เรนก็คือฟอร์เรนนะแม่งก็โหดอยู่เหมือนเดิมนะคลิปนี้ตัวนี้ค่อนข้างโหดนะ ก็คือทางที่ดีเราอาจจะฟาร์มเอาของมาเพื่อที่มาฆ่ามันในช่วง late game กันนะ late game ผมว่าเราสู้ได้นะ โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะโอเคไปละจ้าเปิดโปร